สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันกันเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้มีแพ็คอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็จะมีแพ็ค JW นะครับแล้วก็แพ็คการ์ดทองแล้วก็ เฮ้ยแพ็คนี้แพ็คใหม่นะมีเวลาตี5วัน โอเคเดี๋ยวตีแพ็คนี้เลยดีกว่าของรางวัลก็ โอเคอยู่นะมีตัว Legendary มีตัว Hybrid ด้วย มี Indominus Rex ด้วยนะแล้วก็มีการ์ดทองนะครับ Legendary ระดับ1เอามี Mono ด้วยนะมีตัวการ์ดแดงด้วยแล้วก็ตัว Hybrid Super Rare ก็มีตัว Hybrid ระดับ Rare โอ้โหมีจะ ไปจนถึง Rare เลยนะเอาจริงๆของรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีแพ็คนี้กันเลยดีกว่านะ ถ้าโชคดีก็ ตัว Legendary ระดับ2เลยแล้วกันมา ทำไมตัวแรกมันอ่อนๆจังอะ แปลกๆนะ ตัว2ตัว3มันก็แข็งอยู่นะ โอเคเราก็ใช้ อะไรดี ใช้ เอาพี่ใหญ่ไปเลยแล้วกันเนาะเอาจบแบบเร็วๆเลยพี่ใหญ่ แล้วก็ ตัวที่2คิดว่าเขาจะ เปลี่ยนตัวเราก็ใช้เจ้านก เอานก เมเทียดีไหม เอานกเมเทียดีกว่านะ โอเคตัวที่3ก็สไปโน เอาสไปโนล่างนี้เลยละกันเนาะ โอเคเอาชนะแบบชัวร์ๆเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่า AI ของแพ็คนี้จะเก่งหรือเปล่ามา เราไปถึงเราก็ตบก่อนได้เลยพลังมันแตกต่างกันมากไป นอนก่อนเลยนะ โอเคตัวที่2นะครับเจ้าพาราซอ มี2แต้มคิดว่าเขาคงจะเปลี่ยนตัวแหละ2นี้เปลี่ยนจริงๆนะครับ แล้ว ไม่ตี เราก็ป้องกันเลยไหม ตอนนี้เขามี3ตีไหมเนี่ย3แต้มนี้ โอ้ไม่ตีนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสไปโน แล้วก็ขอชาร์จเลย เขามี ป้องกัน2นะ ตอนนี้มี4แต้ม ก็น่าจะตีเรา4นะ โอเคครับตีเรา4นอนสิครับสไปโนทาซูคัส นกเมเทียลงสนามมา ก็จัดได้เลย จัดไป3แต้ม แล้วก็ชาร์จไป แพ็คนี้ค่อนข้างจะชิลนะเอาจริงๆตัวสุดท้ายแล้วพาราซอตบเท่าไหร่ก็ตบมามีพี่ใหญ่คอยปิดท้ายให้อยู่ มี4ตีมา3นะครับเหลือ1ไม่มีปัญหา พี่ใหญ่ลงมาปิดเกมครับ ค่อยๆคลืบคลานเข้ามา แล้วก็ จัดท่าไม้ตายเลย7แต้มไป ป้องกัน1ไม่เพียงพอนะ ไปกระโดด ฟับ ฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรกของการตีแพ็คนี้เนาะ โอเคก็ยังชิวๆนะ รับดินเอม่วง50ครับ ไปต่อกันรอบที่2รอบนี้ก็ แข่งกันทั้ง3ตัวเลย โอเคเราก็ใช้ เล็บยาวเจน2ตัวแท้งกินพืชของเรา แล้วก็พี่ใหญ่เลย1ตัว แล้วก็ใช้เจ้าดิเมโทคานัส โอเค ไป ลุยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราชนะทางอยู่แล้วเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ชาร์จ โอเคชาร์จได้ไป คิดว่าเขาคงจะเปลี่ยนตัวแหละ2แต้มนี้ เปลี่ยนนะครับ แล้ว ตีไหม ตีมา1โอเค เราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1ไป ตอนนี้เขา2แต้ม แล้วตีมา1นะครับ โอเค เราก็สละชีวิตและขอชาร์จ4เลย มาตีมันเลยมา โอเคครับเขาตีมา3นะ เรียบร้อยครับเรานอน พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ลงมา ก็จัดเลย2แต้มก็พอนะ แล้วก็ป้องกัน2ก็พอแล้วก็ชาร์จไป เอ้า เขาเหลือ1อะเนี่ยเฮ้ย ประมาทอีกแล้ว ตีมา4ดีนะเรายังไม่นอน โอเค เขาแต้มหมดใช่ไหม เราก็จัดไป1แล้วก็ป้องกัน4แล้วก็ชาร์จไป1แต้ม เกือบ ไปประมาทอีกแล้ว ไม่ ขานแต้มของ AI เลย มี4ตีไหม เปลี่ยนตัวนะครับเหลือ3 3แล้ว ไม่ทำอะไร งั้นเดี๋ยวเราก็ ตีไปเลยไหม5แต้ม ชาร์จไป โอเคเข้า4ไปนอนซะ ตีเผื่อ3แต้มนะเนี่ย เขามี6ตีมาเลยมา ตีมา3นะครับเหลือ3ไม่มีปัญหา ดิเมโท แต้มพออยู่นะผลต่าง3แต้มก็ใส่เลยครับ6แต้มไป ไม่ป้องกันด้วยอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับนอนไป ชนะไปนะครับเกือบพลาดไปเหมือนกันเนาะประมาทไป รับ DNA ม่วง50ครับ ไปต่อกันรอบสุดท้าย รอบนี้ก็ชิวๆนะ เดี๋ยวเราก็ใช้ เจ้ากิก้าเจน2อยู่ไหน โอเค ตัวที่2ก็พี่ใหญ่เลย และตัวสุดท้ายก็เจ้าดิเมโทอีก1ตัว โอเค มา เราชนะทางอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ ขอชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม แล้ว เปลี่ยนตัวนะเอานกมา เอาตีไหม ตีมา1โอเค เราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1 2แต้มนี้ ตีมา1นะครับ งั้นเราก็สละชีวิตและขอชาร์จ4เลยครับ ขอป้องกัน1ตอนนี้มี3แต้ม แล้ว ตีมาหมด3โอเค แต้มหมดแล้ว พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ ลงมา ก็จัดให้ตัวนี้ไปเลยพอดิบพอดีไป แล้วก็ป้องกัน2ก็พอแล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่2สบายนะสบายนะครับเพราะว่าเขาแพ้ทางเราอยู่ ตีมา3เหลือ1โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ตีเผื่อเลย แล้วก็ เฮ้ย ตัวสุดท้ายทำไม พลังโจมตีเขาน้อยอะเนี่ย ตัวสุดท้าย โอเค ไปนอนก่อน ตัวสุดท้าย เฮ้ย ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย TYRANOSAURUS DOE เฮ้ย ตัวใหม่นะเนี่ย ตีมา4เข้า1อ้าว เดี๋ยวอนาคตคงจะเข้าในเกมนะครับ เจ้าตัวนี้ไปเลยครับ 6 แต้มเลย ไป ตัวใหม่นะ เจ้าทีเล็กอีก1ตัว เรียบร้อยไป โอเค คิดว่าในอนาคตคงจะมีมาให้ล่านะครับสำหรับเจ้า TYRANOSAURUS DOE นะ ถ้าอ่านชื่อไม่ผิด โอเค ลุ้นของกัน โอ้โห ได้ตัว super rare นะ ตัวใต้น้ำซะด้วย โอเค ได้แต้ม JW 130 นะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีเจ้า TYRANOSAURUS DOE ตัวใหม่นะ ที่พี่เห็นครั้งนี้ เดี๋ยวคงจะมีมาให้ล่าหรือมาใน season pass อะไรเนี่ยแหละนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะอัปเดตมายังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ